คนจีนมองราศีกันย์ยังไง ราศีกันย์ภาษาจีนนะคะ คือ处女座处女座นะคะ มันมีเขาเรียกว่า มันมีลักษณะพิเศษก็คือ เป็นคนที่หน้าไม่รับแขกอะแต่ถ้าได้คุยกันแล้วเนี่ย ได้สนิทกันแล้วนะคะ จะรู้สึกว่า มันก็คุยเก่งนี่ <laughs> มันก็คุยเก่งนี่ มันก็แบบว่าบ้าๆบอๆเฮฮานู่นนั่นนี่นี่นาอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นคนที่จะรักษาน้ำใจคนอื่นอยู่เสมออะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าราศีกันย์ไปพูดอะไรเหน็บแนมจิกกัดอะไรเงี้ย มีอยู่สองสถานการณ์ก็คือหนึ่ง เขาชอบคุณมากๆ เห็นว่าคุณเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าจะจิกกัดเหน็บแนมแบบเล่นๆอะไรเงี้ย เออขำๆกัน กับสถานการณ์ที่สองคือ เขาไม่ชอบคุณเลย ก็เลยตั้งใจพูดจาอะไรที่มันทำลายน้ำใจคุณไม่รักษาน้ำใจคุณอะไรเงี้ย คือตั้งใจ คือไม่ใช่ว่าบังเอิญพูดให้คุณเสียใจแต่ว่าเขาตั้งใจ เออ ประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่า ราศีที่ไม่ควรไปทะเลาะด้วยที่สุดก็คือราศีกันย์ เพราะใครทะเลาะกับราศีกันย์ก็มีแต่จะแพ้นะคะ เพราะว่าราศีกันย์เนี่ยเป็นคนที่โถหนาวชิงซีนะคะ คือตรรกะ เป็นคนที่ตรรกะแบบ ชัดเจนมาก ถ้าสมมติว่าเราเถียงกันเรื่องนี้ เขาจะหาแล้วสาเหตุคืออะไร คุณทำแบบนี้เพราะอะไร แล้วผลลัพธ์มันคืออะไร สุดท้ายคุณก็ต้องยอมรับว่า เออ โอเค โอเค มันเป็นอย่างที่แกว่า โอเค ฉันไม่เถียงแล้ว อะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องกับราศีกันย์ ให้พึงระลึกไว้ว่าโอกาสชนะ อาจจะมีน้อยนิดนึง อ่ะ โอกาสเถียงชนะอาจจะมีน้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่าราศีกันย์เป็นคนที่越谈恋爱越理智เอ่อ แล้วก็越来越挑剔要求越来越高คือถ้าสมมุติแรกๆแรกๆชาวราศีกันย์แบบว่า มีแฟนอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ อาจจะแบบว่ามีการลองผิดลองถูกนู่นนั่นนี่ แต่ว่า อืม เมื่อรู้รู้ว่าผิดแล้ว คือถ้าสมมุติว่าความรักครั้งนี้มันจบแล้วอะ เขาจะเก็บเอาความผิดพลาดนั้นมาพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้น ยิ่งมีแฟนหลายคนเท่าไหร่ หมายถึงว่ายิ่งเลิกคบแล้วก็เลิกแล้วก็คบมากเท่าไหร่ ราศีกันย์ก็จะยิ่งใช้เหตุผลมากขึ้น คือตอนแรกเราอาจจะใช้หัวใจนำทางใช่ไหม แต่ คือยิ่งคบราศีกันย์ก็จะยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะยิ่งเลือกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะตั้งเขาเรียกอะไร ตั้ง ตั้งกำแพงไว้สูงอะ เออ นับวันกำแพงของราศีกันย์ก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ราศีกันย์ตกหลุมรักคนคนหนึ่งได้ มันอาจจะไม่ใช่ เอ่อ ความเซอร์ไพรส์หรือว่าความโรแมนติก แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของปัจจัย ในชีวิตจริงๆอะเช่น เออ เราอยู่ด้วยกันแล้วเราเป็นยังไง เราทะเลาะกัน โอเค คนเรามันต้องทะเลาะกันมีปากเสียง แต่ทะเลาะกันแล้วเราจบลงด้วยอะไร มันทะเลาะกันแล้วจบไหม ทะเลาะกันแล้วไปต่อกันได้ไหมอ่ะ เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีอนาคตไหม ถ้าไม่มีอนาคตเขาถอยทันที เออ ถ้าไม่มีอนาคตเขาถอยทันทีแบบเรื่องของ เอ่อ เซอร์ไพรส์ความโรแมนติกอะมันไม่ใช่ปัจจัยหลักที่เขาจะเลือกใครสักคน แต่ว่ามันเป็น加分项เออคือถ้ามีสิ่งนี้แล้วคุณจะได้คะแนนเพิ่มจากเขา เออ แต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันดูไม่มีอนาคต เขาก็ถอยค่ะ เขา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 ไม่อยู่ต่อ แล้วก็ราศีกันนะคะ เป็นคนที่ช่างสังเกต เออเขาจะชอบเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆรอบตัว แต่ว่าเขาจะพูดไม่พูดอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาแอ๊บต่อหน้าเขาเขาดูออกหมดนะ อยู่ที่ว่าเขาจะเขาเขาเขาจะพูดหรือเขาจะไม่พูด เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ราศีกันจะไม่ใช่คนแอ๊บนะทุกคนแบบไม่ไม่ชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวเองมองดูยังแล้วยังรำคาญตาเลย แล้วเขาบอกว่าราศีกันนะคะ เป็นคนที่มีชาวเฉียงเตอตี้ลิ่วกัน คือเป็นคนที่มี sixth sense ที่ แม่นยำบางเรื่องมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นหรอก แต่หลาย ๆ อย่างมันจะทำให้ราศีกันด้วยเขาเขาเป็นคนช่างสังเกตอะเนาะอ่าหลาย ๆ อย่างมันก็จะทำให้เขาเริ่มจับมาประติดประต่อกันได้ และ รู้ว่า เรื่องเรื่องนั้นมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ คนที่มีเสน่ห์สำหรับชาวราศีกันมาก ๆ นะคะ ก็คือคนที่ดูลึกลับซับซ้อน คือราศีกันไม่ชอบเถียงโกนะคะ แต่ชอบคนที่เก่า不敬的人แล้วก็ทิ้งท้ายหนึ่งคำถาม เออ เพราะว่าเขาก็มีคนถามมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เขาถามว่า你会不会因为喜欢一个连面都见不到的人而拒绝身边所有喜欢你的人呢？